สวัสดีครับแม่น้องภูมิครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเซียนหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนไหนคือไหนมานั่งเฮี้ยงกัน อยู่ในโกดังข่อยเนาะบัดนี้
เป็นญาติกันไหมคะ
โอ้เป็นญาติกันที่
ค่ะ เลยมาลงน้ำกัน
เอา เลยมาลงน้ำกัน
มาออกน้ำกันเลย
เอาผมกับหกกับสัมภาษณ์เซียนน้อยไปที่เลข เลขหลักหน่วยเซียนน้อย ผมหกกับสัมภาษณ์ไป
จ้า
ไอ้มาสัมภาษณ์แม่นได้เปลี่ยน อันเซียนทั้งสองคนเลยแม่ทั้งเซียนภูมิเซียนแม่น้องภูมิแล้วก็เซียนน้อย มักเลขคือกันก็เลยได้มาน้ำกันเลยได้เปลี่ยนญาติพี่น้องกันเอาว่าเป็นเรื่องแปลกหรอก เซียนน้อยสัมภาษณ์ไปแล้วเรื่องเช้า
เอาสัมภาษณ์แล้วบอก
สัมภาษณ์แล้ว ได้ หลักเลขหลักมาแล้วเลขหลักงวดบางนึงเขา
ครับ
มาจับคู่ให้กับเขา05เด้
โอ้
เน้นไปที่ 05เข้าตัวเน้นแต่บัดนี้เลขน้องพุ่มงวดบางนึงกับเขา05เหมือนกัน
ครับ
จ้า
แมน
เข้า 05
0405แหม่มาจับใส่กันก็เป็นสามตัวตรงอยู่เด้
เห็นว่าเห็นว่า
ลืมเข้าไปไหมค่ะ
นั่นเห็นว่า ว่าแล้ว
ลืมข้าว
บัดนี้น้องพุ่มจับลอตเตอรี่ไปงวดนี้ได้เลขได้เบอร์ไป
ยังเลยค่ะ ยังไม่ได้จับ แต่ว่า
เอาแล้วเลขที่เอาไปลงเนี่ยได้เลขมาแต่ไส
เลขฝันค่ะกับเอากับน้องเว้าบัดใด
โอ้เลขฝัน โอ้น้องเว้า
ค่ะเมื่อนั้นเว้าขึ้นมาอยู่ผู้เดียว ไม่ได้ถามดอก22สั่น
โอ
22
เลขตัวนี้บ่เคยได้ยินแกเว้าจากเทีย
้
ห่วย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 
สองสองสั่น
เกินว่าเป็นแต่อุกอ่างแต่เนาะ22ก็ซื้อตัวอื่นไว้หลายแล้วเนาะบาดนี้เนาะ
เมื่อมันสิออกน้อยบ่22
เอามันเปลี่ยนไปได้
เป็นไปได้
หรือสิข้ามต่างประเทศจ้ะ
จ้า
เนาะ เมื่อนี้จังไหนค่อยได้มาฮอดพี่กับมื้อนี้
พาน้องผู้มาฉีดวัคซีนค่ะ
โอ้ฉีดวัคซีน
ค่ะ
โอ้ฉีดยาอนามัยนี่แม่นบ่เข็มที่เท่าไหร่นั่น
ค่ะ ที่หลายแล้วค่ะ
บ่สิเอามาซื้อเลขนะเข็มที่เท่าไหร่แล้วนะ
โอ้
โอ้ยอย่าว่าถอด
จำบ่ได้
เข็มวัคซีนกับเจียวมาซื้อวะนี่
เข็มมันก็แหลมๆก็สิเป็นหนึ่งหันตัว
ซื้อเบิดแล้ว บ้าเลขนักเข้าไปแล้วเด้
เอา มือนี่คือส่งห่าวๆเนาะบนมันเสียเลขถืออีกบ่
จ้า
เอา
ว่าแน่อารมณ์ดี
เมื่อนี้มีเหล้าหรือมีห้าน้อย
มีฮานอย
โอ้จับให้แน่ได้ห้าน้อยเด้อ คือว่าจับเหล้าเข้าสามตัวตรงพุ่นบ่
ค่ะ จ้า
นั่นเห็นบ่ เลขเหล้าแตก
วันจันทร์ที่ผ่านมาเขาสามโตตรงวันพุธเขาสองโตค่ะ
นั่นเห็นบ่เมื่อนี้ก็หยิบให้อีกแน่ห้าน้อยหยิบให้ FC นำแน่
จ้า
เมื่อวานนี่บ่หือเขาห้า
ขณะหนูหยิบหนูก็หยิบได้อยู่แล้วแต่น้อง
น้อยกับเล่า
เมื่อวานนี่เขาทั้งฮานอยเขาทั้งลาวเมื่อวานนี่
ผู้มันสิหยิบให้บ่
นั่นเห็นบ่
เพราะว่าเส้นหน่อยก็ได้ไปทายอยู่เด้เมื่อวาน
ค่ะ พอดีเมื่อวานนี่เซียนน้อยเพิ่นไปหนูกำลังถ่ายคลิปน้องนี่ล่ะเพิ่นอยากจับเลขเล่า อยากจับให้พุลาให้จนอยากจับก็เลยว่าเอาคือเป็นแปลกๆบ่มันสิถูกบ่ว่าซั่น บัดนี้ก็เลยเฮ็ดบักหลอดไม้จับ จับขึ้นมาเที่ยแรกได้86 ค่ะ
อ๋อแฟนของเขาเต็มๆเลยตัวนั้น
แม่นค่ะ
เพิ่นเน้นไปที่ลาวได้เมื่อวาน
เน้นไปที่ลาวเลยได้เมื่อวานนี่
เห็นคือว่าบอกว่าสิเล่าคือวางซั่น
แม่นค่ะ
น้องเว้านะว่า
แม่น
แม่นค่ะ
เล่า
บัดนี้เซียนน้อยเพิ่นไปพอดี ก็เลยให้เพิ่นถ่ายใบที่น้องพุ่มจับเลยค่ะ
โอ
ครับ
้
บัดนี้เพิ่นไปซี้ใส่ทะเบียนรถเพิ่นบัดนี้ เฮ้ออาจจะเป็นเลขไทยบอกค่ะ
เอ้า
ซี่แบบจังสีเลยเด้
ก็คืออยู่เด้
ทะเบียนรถคันไหนอีกบาทนี่
เรียกซี่เอา
คันไหน
9
3790
3790
3790เออเว้าแล้วเรื่องทะเบียนเลขรถนี่เนาะ มี FC ถามมาว่าน้องภูมิแล่นไปเนี่ย
อ๋อรถล้าน
เห็นในช่องไผ รถคันสีแดงว่าซั่นฟีโน่สีแดง
แดงคัน สีส้ม
สีส้มหรือสีแดงนี่ล่ะ
ค่ะสีส้ม
ออกแดงๆส้ม
จำเลขทะเบียนได้ปะ
417บอก เอออันใด
บ่แน่ใจคือกันครับอันนี้แต่พัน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 กล้องอยู่
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนค่ะค่อยสิรู้
ๆเพื่อความแน่ใจเนาะ
นี่ล่ะเขาเจ้าโทรมาถามสองเที่ยล่ะ
ค่ะ น้องเป็นหยังค่ะน้องไปเฮ็ดหยัง
นะ
น้องไปเฮ็ดหยังค่ะ
น้องไปตกไพ่
น้องไปตกทะเบียน
โอ
เห็น้ว่าแบบว่าซั่นเนาะว่า
อ่า
FC ก็ตาดีคักเนี่ย
วิบเดียวนั่นก็เห็นผีตา
ข่อยเบิ่งคลิปข่อยยังบ่เห็นอยู่ FC เห็นเนาะ
FC เห็นติ
น่ากลัวเนี่ยนะ
อ่านแล้วล่ะเอาจังไหนล่ะไอ้ บุญน้ำโชค
ครับ
เอาจังไหนสิจับ เลขอยู่บ่
กาเดี๋ยวลองให้น้องจับเบิงแต่คันน้องบ่จับ
ถ้าน้องบ่จับก็คือบ่ให้
แมน
อืม
เนาะ
ค่ะ
แต่อันนี้เดี๋ยวทาง FC บุญน้ำโชคคุณพ่อคุณแม่ ฝากค่าขนมมาให้น้อง
อ๋อค่ะ
อืม
หลังจากเลขออกบุญน้ำโชคไล่สด
อืม
แล้วก็ มา บอกให้ว่าอหยังก็ ให้ค่าขนมน้องนั่นละ
อืมอ่า
ให้ค่าขนมน้อง
อืม
ผู้ถือบาทนึงก็มีถือ2 บาทก็มี
จ้าเพราะว่า
คุณพ่อคุณแม่ FC อยู่บ้านนั่งอยู่บ้านนั่งเพิ่นกดเล่นนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นต่างประเทศเขาเจ้าก็เลยบ่เน้นหนักปานใด
ค่ะ
แมนแมนเพิ่นกดเล่น
อืม
ค่ะ
ถ้าขนาดกดเล่นก็รวบรวมมาหลายอยู่แค่เวลาทำนั้น
ค่ะ เพราะเลขมันตัวเดียวแม่นบ่ค่ะ
ได้เท่าไหร่ได้หมื่นกว่า
11,400 บาท
โอ้ 11,400 บาท
ค่ะ
โอ้ยโอ้ยอย่าเฝ้ามอบเด้อเดี๋ยวขออันรวยบ่เลิกอันนี้นะสิยืมไปซื้อไอ้น้อยหมูแรง
ให้
โอ้
นะ
บ่
มันมันบ่
อาจังใดก็หลังจากปิดกล้องแล้วเฮาก็สิมอบให้กัน
ค่ะ
แต่ว่าบ่มีการอ่านรายชื่อรายนามใดๆดอกเนาะ
โอ้ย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 มันหลายขนาดเนาะ
ก่อนเดี๋ยวก่อนปิดเสียงก่อน
โอ้ เอาปิดเครื่องไว้ซะก่อนใช่ล่ะว่าเพิ่นตัวเลขได้ตัวใดคือว่าได้เลขฝันอีหยังน่ะฝันว่าจังใด
ฝันว่าไปซื้อ เอาเก็บท้ายไหม
พี่น้องพุ่ม
ฝันว่าจังใด
เดี๋ยวเขาตัดต่อเอา
น้องพุ่มมาพี่มาพี่ เออ
อันฝันว่าอันเอ้า ฝันว่าอันไปซื้อนมให้น้องภูมิ
น้องพวกในหัวหน้าดังขนาดนี้ตัว
อยู่ร้านสะดวกซื้อบาทที่นี่ นมกับนมในความฝันกับนมยี่ห้อที่น้องกินน่ะล่ะ
น้ำตา
บัดนี้นมมันเป็นแพ็คเป็นซีกล่องแม่นบ่ค่ะ
อ่า
มาหาตา
แล้วในนมน่ะเขียนมันจะมีสติกเกอร์ราคานมล่ะค่ะ
อืมอืม
ย่างไปก็แบบคือจังย่างเรียกแม่นบ่ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าในสติกเกอร์นี่ก็คือ56 56 56จังซี่นะคะ
อืม แล้วมันออกไปเลข56ท่านออกต่างประเทศออกอีหยังไปเลข56นี่แต่นี่มัน
บ่น่าจะท่านได้ออก
บ่ว่าท่านออกบ่
ค่ะ
แล้วแม่น้องภูมิมีความมั่นใจคิดว่าสิเป็นเลขไงหรือเลขน้อย
คิดว่าจะเป็นเลขง่ายค่ะ
คิดว่าสิเป็นเลขไงเนาะ
ค่ะ
56นี่บ่
ค่ะ
โอ้ย
56กับ59
รู้จักว่าเลข56นี่ตรงกับธุดงค์012
บ่ค่ะ
เลข56
โอ้
ตรงกับเลขพระธุดงค์ 012
เพิ่นได้นะเพิ่นได้56เลยบ่ค่ะ
56 56เน้นล่างเม็ดเดียวครับ
ป้าดนั่นล่ะหนูก็ยันออกล่างขึ้นหนูฝันได้1153นะคะก็53ตรงๆเลยเด้
แต่ฝันแม่นเด้งวดวันหนึ่งเนาะ153เนาะ153ออก53เลย
จ้า
งวดนี้ก็ฝันว่าเห็นเลขอยู่กองนุ่มอันนี้มีโอกาสเด้
จ้าแม่นค่ะ เพราะว่าในความฝันนี่คือว่ามันจะฝันไปเรื่อยเปื่อยแต่ว่าเป็นอย่างคือได้เห็นเลขจังซี่แหละค่ะ
ถามว่าฝันน่ะฝันแต่ว่าหังมันบ่จำซุมื้อดิเลข
แม่นค่ะบ่จำ
ตัวใดที่เป็นเลขเป็นเบอร์ตัวใดที่นั่นเขาค่อยจำเด้
ค่ะ
นั่นเป็นซั่น
ค่ะฝากซ่องเส้นหน่อย พารวยนะคะ
เสี้ยนหน่อยพารวย
เป็นอา
เป็น
แล้วก็ฝากซ่องน้องภูมิ
เป็นอา
ค่ะฝากซ่องน้องภูมิค่ะ น้องภูมิพาโชคค่ะ
โอ้น้องภูมิพาโชคโอ้เจ้าของก็เฮ็ดช่องคือกัน
ค่ะ
โอ้
บาดนี้
ค่ะ
เอาลงไปบาดนี้ให้ว่าจริงจริงให้ว่าพ่อที่ YouTube
ติงกิ้งบ่ได้เลยค่ะ
ยูทูบเบอร์เอาแต่จังไดก็ไปเบิ่งช่องทางใดก็เลือกได้ตามสบายมักทางช่องใดเฮาก็เข้าไปเลือกเบิ่งได้โลดเอาเพราะว่าเป็นหยังบัดนี้สิจับจังไดล่ะ
เฮ็ดจังได
บุญนำโชค
เอาเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวเฮามาเฮ็ดบักหลอดให้น้องจับเนาะ
จ้า
เนี่ยบักหลอดจังกัน
จับให้แม่หน่อยจับฮานอยวันนี้แม่หน่อย
แม่กี้นะ
จับให้แม่หน่อย โอ้เอาสองใบ
โอ้
กี้ประจานกี้พ่อ
กี้ใส่ลูก
พี่มาพี่มาพี่
ไปหมดแล้วสามอัน
สามตัว
สามตัวห้าน้อยมีสามตัวอยู่บ่
โอ้มีค่ะ
โอ้เอาห้าน้อยมีสามตัว
ตัวแรก
จับอีก
ตัวเก้าอ่ะ
พอแล้ว
เก้านี่นะเก้า
เก้ามัน
เก้า
เก้าค่ะ
เก้าเอาเก้า
แรกคือเก้า
ตัวแรก
ตัวสอง
ตัวนี้ก็เก้า
หกหรือเก้าเนี่ย
เก้า
ว่ามันแก้ยังไงโอ้96
หก
หกตัวนี้ขีดเทิง
ตัวนี้ศูนย์
ตัวนี้เป็นหก
เป็น9 6
960
960
เนาะ
อันนี้ขอห้าน้อย
คือว่าน้องจับขึ้นมาพร้อมกันเทียเดียวเด้อค่ะ เป็นเลี่ยงเป็นอันนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ผู้ใดสิตัดซื้อจังใดค่ะ
คุณแม่ขอห้าน้อยนะนี่เด้อคุณแม่ขอ
ห้าน้อยเด้อค่ะ
ห้าน้อยสามตัวบัดนี้สองตัวเด้อบัดนี้
สองตัวเดี๋ยวพันใจก่อนค่ะพันใจก่อน
หาพันจะกันใช้พันจะขึ้นจะกัน
น้องภูมิจับสองตัวให้แม่หน่อย น้องภูมิน้องภูมิ
น้องพูดมาจับอันนี้ให้แม่กี้นะนี่มา
มาเอาสองตัวลูกเลยมาสองตัวบัดนี้มา
โอ้ยได้ขนมพร้อม
เอาสามตัวบัดนี้ลูกจับสามตัว
อันนี้เอาจับสองตัวให้หน่อย จับสองตัวให้หน่อยน้องภูมิจับสองตัวให้หน่อย
จับสองตัวลูกจับ
บ่เอาแล้วค่ะบ่จับแล้วค่ะจับ
บ่เอาบ่เอาแล้วค่ะ
บ่จับแล้วให้ซ้ำนี่ค่ะ
เอาจะตกลงมาได้เท่านั้นเราชนะ
ได้สามตัว
ได้สามตัวเท่านั้นจะไปตัดซื้อสองตัวเอา
เห็นบอไม่ได้จังซี่ล่ะ
เลยพอแล้ว
คือไม่เอาแล้วคือปัดเลย
ตัดทิ้งเลยค่ะ
เอาว่าเอาแล้วปิดฟ้าไปเนี่ย
ง่วงนอน
เป็นทั้งที่แล้ว
นอน
ให้แล้วแสดงว่าให้แล้วให้ทำโต
หายแล้วหายแล้ว
ไม่ดี
เอาเขียนเขียนโจ้เนี่ยเขียนเขียนแล้วก็โจ้ไปเนี่ยเขียนใส่กระดาษ เอาหน่อย
ยกขึ้นยกขึ้น
หน่อยหน่อยหน่อย
โอ้ยเรียบร้อย
เอาหน่อย วันที่เท่าไหร่นั่นหน่อยนั่น
21 เดือน 7
วันที่21เดือน
พ่อมันไปอะพ่อ
65
ไปไปไป
ไปอยู่ข้างรถไป
มือโทษไป ไปไหนที่ส่งจูบแล้ว